มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดการแข่งขัน Cover Dance รายการแข่งขัน INNO Cover Dance Contest 2022 at the Museum เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 เวลา 13:30 น.ที่ผ่านมา ณ อาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ เปิดเวทีให้สาย Cover Dance โชว์ความสามารถพร้อมชิงทุนการศึกษาและเกียรติบัตร ในการแข่งขัน INNO Cover Dance Contest 2022 at the Museum โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ธิดารัตน์ บุญมาศ รองอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวเปิดงาน ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติ กมลเลิศ ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น คุณสุวิภา วรรณสาทบ รองประธานฝ่ายนวัตกรรม ศูนย์วิจัยอ้อยมิตรผล บริษัทศูนย์นวัตกรรมขอนแก่นจำกัด คุณเปรม ทรัพย์บุญเลิศมา ผู้จัดการแผนกความยั่งยืนองค์กรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่นซิสเต็ม จำกัด ร่วมในพิธีเปิดและขึ้นมอบรางวัล โดยมีผู้เข้าทำการประกวดและผู้ชมกว่า 300 คน สำหรับการแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น 2 รุ่นดังนี้ รุ่นที่ 1 การแข่งขัน Cover Dance Teen ผู้เข้าร่วมการแข่งขันอายุ 13-18 ปี รุ่นที่ 2 การแข่งขัน Cover Dance Adult ผู้เข้าร่วมแข่งขันไม่จำกัดอายุ ด้านศาสตราจารย์ธิดารัตน์ บุญมาศ รองอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กล่าวถึงกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
สำหรับโครงการวันนี้นะคะที่เราเรียกว่า INNO Cover Dance เนี่ยที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับโครงการเนี่ยก่อนหน้านี้เราได้จัดขึ้นแล้วที่ ศูนย์กาญจนาภิเษกจริงๆแล้วเนี่ยเราจัดมาแล้วละรอบนึงแต่ว่าจัดที่นั่นแล้วเราก็คิดว่าเป็นเวทีในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้แสดงออกนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเห็นชุดใช่ไหมคะการเต้นเนี่ยเขาต้องไปออกแบบชุดออกแบบการเต้นออกแบบต่างๆเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์มันเป็นเวทีที่ดีสำหรับเด็กทุกช่วงวัยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์การจินตนาการเนี่ยเราก็เลยคิดว่างั้นเรามาจัดต่อโดยที่จัดที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็คือเป็นเวทีเปิดเวทีนี้ให้เกิดขึ้นเหมือนกันเงี้ยค่ะเพราะมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราเองเนี่ยเราต้องบอกว่าเรานอกจากผลิตบัณฑิตเนาะบริการวิจัยบริการวิชาการแล้วเนี่ยเรายังเป็นเวทีในการแสดงออกของเยาวชนของเด็กๆเยาวชนแล้วก็คนทุกเพศทุกวัยได้ด้วยอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปค่ะ
อันนี้เปิดรับสมัครทั่วไปเลย
จริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลามันสั้นนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าเป็นครั้งแรกเราใช้เวลาแค่ 2 สัปดาห์ แล้วเราเปิดรับสมัครทั่วไปค่ะคือเอาแค่ที่ขอนแก่นก่อนประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือเราใช้เวลา 1 เดือน ก็เมื่อก่อนเนี่ยที่เราจัดเนี่ย30 ทีมเนี่ยเต็มแป๊บเดียวคือวันเดียวแต่เนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการจัดกิจกรรม Cover Dance เนี่ยหลายที่ในเวลาเดียวกัน น้องๆก็จะ มีไปกรุงเทพบ้าง มีไปจังหวัดอื่นด้วย ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจัด Inno Cover Dance ของที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ต่อไปเนี่ย เราก็จะจัดกิจกรรมนี้ทุกปีนะคะทุกปีอาจจะปีหนึ่ง2 ครั้ง ปีหนึ่ง3 ครั้ง ขึ้นอยู่กับความต้องการนะคะของน้องๆที่ต้องการแสดงออกด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราไพโมเจมนะคะ พวกเราก็มาจากมขเนี่ยค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ พวกเรารวมตัวกันได้จากแบบว่าพี่ๆเจอกันค่ะ รู้จักกันแล้วก็ชวนกันมาค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งค่ะ
แล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วซ้อมกันยังไง
อ๋อ เราก็ซ้อมซ้อมหนักอยู่ค่ะ ประมาณช่วงบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราทีมเชลิสนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแข่งที่งาน Inno Cover Dance Contest นะครับ ก็ทีมพวกเราเนี่ย cover วงของ ENHYPEN นะครับ แล้วก็ จากที่ซ้อมๆกันมาเป็นเวลาประมาณ
3-4 วัน
3-4 วันนะครับ ก็จะทำให้เต็มที่กันนะครับ แล้วก็พวกเราก็ผ่านงานเวทีต่างๆมา นิดนึงครับ <laughs> แล้วก็อยากจะให้ช่วยส่งกำลังใจเชียร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมเลเวนคอนะคะ ก็สำหรับงานวันนี้นะคะ พวกเราเตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะเต็มที่เลย เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ซ้อมมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์ค่ะ ก็ ปกติแล้วเวลาว่างพวกเรานะคะ ก็จะซ้อมกันอยู่ที่ใต้ตึกไอซีค่ะ ตรงบริเวณหน้าอาราบัตค่ะ ใช่สำหรับงานนี้นะคะ พวกเราก็เต็มที่มากๆเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ